นะ
วันนี้นะคะมาเปิดประสบการณ์ใหม่กับ True นะคะ
ฝากด้วยนะคะ
บน
ตอนนี้ก็จะได้อีก
ไทยบัสฟู้ด
หนึ่งบรรยากาศสวยๆกันในช่วงของฝนตกพรำๆแล้วก็การนั่ง
ก็จะทานอาหารกันบนรถ
รับประทานอาหารเย็นกันนะคะบนรถแล้วก็จะได้ชมความงาม
บรรยากาศนะคะ
รอบกรุงรัตนโกสินทร์กัน ออเดิร์ฟแรก
ค่ะ
เมนูแรกนะคะก็คือข้าวตังหน้าตั้ง
ก็ ได้ค่ะ ก็จะเป็นเมนูที่เราจะรังสรรค์จากข้าวนะที่เหลือ
ต่อมานะคะเป็นเมี่ยงกลีบบัว
เดี๋ยวจะนำมาเสิร์ฟที่โต๊ะของทุกท่านเลยนะคะ ส่วนเมนูที่สามวันนี้จะเป็นข้าวสวยร้อนๆและแกง
มาถึงเมนูหลักนะคะก๋วยจั๊บ ของนาย X ซึ่งเป็นมิชลินสตาร์ของย่านเยาวราช ก็ เขามาเสิร์ฟให้เราได้ทานกันบนรถไม่ต้องไปรอต่อคิวกัน เดี๋ยวมาชิมกันจ้า
ไทยส่งออกข้าวสารไปจำนวนมากค่ะแล้วก็ต้องคิดค้นเมนูจานเส้นเนี้ยขึ้นมา
เมื่อกี้นะคะเราก็ผ่านที่หน้าร้านผัดไทยทิพย์สมัย แวะไปเอาผัดไทย
แบ่งเบาในส่วนของจำนวนหรือปริมาณข้าวสารที่บริโภคในประเทศนะคะ
ก็จะเป็นเมนูเด็ด มิชลินสตาร์นะคะ ที่จะมีอยู่บนรถด้วย
และเมนูนี้ค่ะก็ประสบความสำเร็จมาจนถึง ผ่านพื้นที่ของทุ่งพระเมรุค่ะนะให้คุณได้ชมบรรยากาศนะนี่คือทุ่งข้าวขนาดใหญ่ของสยามประเทศนะเพื่อยืนยันว่าประเทศเราค่ะในน้ำมี
มาต่อกันที่แกงมัสมั่นนะคะของร้านดัง จำชื่อร้านไม่ได้แล้ว ชิ้นใหญ่มาก
ปลาในนามีข้าวนะตั้งแต่ใน
มาถึงขนมหวานนะคะ ก็จะเป็นของเชงซิมอี ปิดท้ายกันด้วยชาอูหลงนะคะล้างปากจะได้เอ่อล้างไขมันที่เราได้กินกันเข้าไปนะคะ
ที่แยกโลตัสกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณเดินทางไปที่คลองถมเซ็นเตอร์